ช่วง Yamaha R-Series Race to Be One สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha หนึ่งในโปรเจกต์สำคัญของ Yamaha Thailand Racing Team ในการเฟ้นหานักบิดดาวรุ่ง คือการต่อยอดจากโครงการ Yamaha อาร์ สาม bLU cRU Thailand Cup เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม สู่การยกระดับเป็นการแข่งขันระดับทวีป Yamaha อาร์ สาม bLUcRU Asia Pacific Championship สองพันยี่สิบสี่ ขณะเดียวกัน สอง นักบิดดาวรุ่ง ซึ่งเป็นผลผลิตจาก Pilot Project อย่าง เอฟ พงศถิตแสนหลวง และฟูมูลพสินชมพูรัตน์ก็แสดงศักยภาพให้เห็นกับการยกระดับสู่เวทีบิดอาชีพระดับประเทศเต็มตัวในฤดูกาลนี้ทั้งศึก อาร์ ทู เอ็ม และ Plan B BRIC Superbike ในรุ่น Super Production สี่ร้อย Junior ภายใต้ทีมแข่งน้องใหม่ Yamaha bLU cRU Thailand Racing Team
สำหรับ เอฟ นะคะเรื่องของพัฒนาการในการที่ขึ้นมาขี่ สี่ร้อย Junior นะคะก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายการขี่นะคะก็พัฒนาขึ้นมาเป็นเรื่องของเวลาน้องก็พัฒนาเรื่องของเวลาลดลงมาในแต่ละในแต่ละ race ในการที่ได้รับการฝึกหรือว่าลงแข่งขันสำหรับจุดเด่นของ F ที่เราได้เห็นอาของน้องก็คือเรื่องของการที่ใช้เบรกในการที่เบรกลึกขึ้น แล้วก็เก็บยางไปใช้รอบหลังๆในการบู๊ตามแบบที่เราได้แนะนำน้องไว้สำหรับปีนี้ อาร์ สาม bLUcRU Thailand Racing Team นะคะ การที่ได้อยู่กับทีมเรานานๆ การทำแคมป์ การเก็บตัวน้องมาฝึกขี่ทำให้น้องเนี่ยมีการพัฒนาที่ดีขึ้น รวมถึงด้านจิตใจ เพื่อให้มันรู้ว่าระหว่างอยู่ในเกมเนี่ยมีความกดดันน้องจะได้สู้กับเกมได้ท้ายก็ฝากติดตามนะคะน้องนะคะ ไม่ว่าน้องจะขี่ในรุ่นของ สี่ร้อย Junior ปีนี้ก็ฝากติดตามว่าปีหน้าน้องจะได้ขี่ในรุ่นอะไรนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็ทีม ยามาฮ่าไทยแลนด์ Racing Team นะคะ